ตอนนี้คุณครูกำลังจะเดินไปที่อาคารเรียนนะคะ มีแสงแดดจ้าเลยค่ะ ตอนนี้ใกล้จะ8 โมงแล้วค่ะ แดดตอนนี้ดีนะคะ รับแดดตอนนี้ดีนะ เพราะมีวิตามินดี ใช่ไหม ถ้าเธอเจอแดดตอนนี้ดีใช่ไหม มันมีวิตามินอะไร
วิตามินซี
อ๋อไม่ใช่ซี วิตามินดี เจอแดดตอนเนี้ย ช่วง8 โมงถึง9 โมงเนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะได้รับวิตามินดี พูดที่วิตามินดี
วิตามินดี
ทำให้กระดูกแข็งแรง
ทำให้กระดูก
เนาะเราควรรับวิตามินดีจากแสงแดด เข้าใจไหมปอไหนเนี่ยปอไหน
ป.2
โอเคค่ะ รับวิตามินดีนั้นไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ไปรับวิตามินดีนะคะ ช่วงใกล้ๆ ไม่เกิน9 โมงค่ะ <laughs> เด็กเด็กเห็นแล้วกรี๊ดกร๊าดเลย กรี๊ดกร๊าดเลยนะ มารับวิตามินดีด้วยกันเลยวิตามินดี วิตามินดี ตอนนี้ใกล้จะเคารพธงชาติแล้วนะคะ8 โมง มาเร็ว ใกล้จะเคารพธงชาติแล้วนะคะ ใกล้จะ8 โมงแล้วค่ะ ครูถ่ายอะไรรู้ไหม ครูถ่ายแสงแดด ตอนเช้าเราควรจะรับวิตามินดีใช่ไหมเนี่ย
ครับ
จากแสงแดดเนี่ยมันไม่ร้อนเนี่ยตอนเช้าเช้าๆเข้าใจไหม รับวิตามินดีจากแสงแดด มันไม่ร้อนมันไม่ร้อน
เข้าใจครับ
เออ ไม่ร้อนไม่ร้อน จากแสงแดดนะคะ